ตอนนี้บอลออกข้างนะครับ ตอนนี้ได้บอลมาแล้วสีเหลืองได้บอลนะครับว้าวสีเหลืองเลี้ยงเลี้ยงกันไปแล้วหน้าประตูสีน้ำเงินแล้วจะทำประตูได้ไหมทำประตูได้ยิงโอ้ โกโกโกอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรสีน้ำเงินทำประตูตัวเอง สีเหลืองได้แต้ม อากองเชียร์กองเชียร์สู้ๆ เอามาอยู่แดนตัวเองครับ นักกีฬาสีน้ำเงินมาอยู่แดนตัวเองก่อนครับ เสียงนกหวีดดังขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็สีเหลืองนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยการทำประตูของสีน้ำเงินเตะเข้าประตูตัวเองนะครับ ตอนนี้สีเหลืองยิงเข้าไปโอ้ยสีมือประตูสีน้ำเงินรับได้ครับลูกนี้เกือบเป็นประตูอีกครับ ตอนนี้สีเหลืองได้บอลเองจะทำประตูอีกได้ไหมจะทำประตูอีกได้ไหม ได้ไม่ได้ตอนนี้ชุลมุนชุลมุนกันชุลมุนหน้าประตู สีน้ำเงินพยายามพาประตูโอ้สีน้ำเงินได้บอลแล้วครับเลี้ยงกลับคืนครับกลับคืนสีน้ำเงินยิงโอ้ยออกข้างประตูไปครับ ยังตีไข่ตีไข่ยังไม่แตกนะครับ ยังทำประตูไม่ได้นะครับสีน้ำเงิน ตอนนี้ลูกชุลมุนอยู่หน้าประตูสีเหลือง ลูกชุลมุนอยู่หน้าประตูสีเหลือง ออกเส้นหลังไปครับ